สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่อันนี้เขาเอิ้นอะไร
ตามแม่ตามเดียว
บักม่วง
สวัสดีครับ
ยายต้า อันนี้เขาเอิ้นบักม่วงเหรอ
เออบักทุเรียนค่ะ
ไม่ใช่บักทุเรียน บักม่วง
มองแพนตัวลูก
หมกเพี้ยน
ม่วงกวน
แต่
ม่วงกวนเป็นม่วงแผ่น ใครอยากกินมีใครอยากกินไหมคะถาม FC หน่อยลูก
อยากกินอ่ะ
มีใครอยากกินไหมคะ
พี่แม็กเอาไปแล้วนี่สองอัน
มันยังไม่แห้งเลย ไปเบิ่งคุณยายเฮ็ดหยังคุณ ป้าหญิงไปเก็บเห็ดมาให้ใส่
งับ
หลายๆมา
งับ
มื้อนี้หนูเลี้ยงน้องเด้ตัวบอกป้าหญิงนะ บอกแม่หญิงแน่ไว้หนู
ผู้ใด
ป้า
เลี้ยง
น้อง
เลี้ยงหลานเลี้ยงน้องเสือ
น้อง
โอ้ก็ได้ย้อนเพราะว่า
เลี้ยงน้องหลานยายเตี่ย
สวัสดีค่ะ
พ่อบอกว่าเอาไปใส่
เราเลี้ยงน้อง
ล่างเห็ดพี่น้องล่างเห็ด
พี่น้องเบิ่งเห็ด เห็ดอีหยังแหน่ล่ะนี่เห็ดเผิงเห็ดปวกเห็ดไข่
เห็ดซับกะปิ เห็ด กอเห็ดไข่
โอ้ยยายจับมาเบิ่งแหน่น่ะเห็ดจับขึ้นมาแหน่บ่เห็ดดอกจุ่มๆมันคืองามแท้
ปวก เฮ็ดไข่บ่
บ่เห็ดเผิงเห็ดปวก
โอ้ย
อ๋อปวก
เออ เห็ดปวกอีหยังนี่
ปวกใหญ่
เอา เห็ดปวกใหญ่คือดอกใหญ่คักแท้นะ
เห็ดไข่
เอาผสมซื้อตัว
เออพี่น้องเบิ่ง
อ๋อไม่
เห็ดเพิง
เห็ดปวกใหญ่คือสมชื่อเห็ดปวกใหญ่แท้
เห็ดเพิง
พี่
เอา
ตูมปลูปิลี
คือเห็ดอันเห็ดปวกอันตาบนะยาย
นั่งไปปิดน้ำให้แม่เลยเร็ว
แต่มันเป็นเฮ็ดบวกใหญ่นั่นล่ะ
แต่มันเป็นเห็ดปวกใหญ่แม่นบ่
เร็วเร็วลูกไปหมอนไป
เยอะเบิ่งพี่น้อง
บวกใหญ่
หาหนูล่ะ
แกงหวานนั่น
แกงแต่มันเด้ออย่าแกงซุหมู่
กี้ กี้
อ๋อ
กี้
จั่งสิหวานเนาะเออเห็ดเผิงอีหยังนี่ขมบ่นี่
เอาซุมนี้ก็บ่ทันได้เอาใส่กัน
บัวมาสิขมเนาะ
บักหลายเห็ดพี่น้องเห็ดเผิงเห็ดปวก มีเบิดซุเห็ด
ตำแก้วแมงดาหวาน
เจ๊หญิงเนาะ
หายก็เทลงสา
เฮ็ดไข่จั่งสิแก้วหนึ่งจ้า
มาแม่ลูก มาล้างเห็ดเร็วๆ
ปิดน้ำให้แน่ห่วย
กินน้ำแล้วบ่ไปกินน้ำให้แม่หญิงแหน่
โอ้ยหนูอย่ามาปิดเถอะไปปิด
อ๋อ คือสิตอบไว้ค่ะแต่ว่าแม่ก็เห็นหนูยืนอยู่หันอยู่คือสิปิดแล้วปิดแล้วโลด
อีมอนไป เกินปุยมุ้ย
เกินปุ้ย เอาอย่าวางสั่นไหมล่ะลูก
ถ้าเขาเอียจะไปปิดพันแลนบาน
เห็ดเผิง เออล่ะเป็นแต่แกงแซ่บเนาะแกงรัวๆเนาะใส่ผักติ๋วหลายๆเนาะ
เฮ็ดเผืองดอกงามคือหยังไง ดอกแขนก็จอดกระเจียดแล้ว
มันเป็นหมู่บ่เจ๊นี่
เป็นหมูเด่นจอย
ก็จะว่าเฮ็ดเผิงหยังนี่
ดีคือหยังนี่ เป็นหมูเป็นหมูอยู่
วันนี้บ่ได้ไปค่ะเจ๊หญิงไปกับคุณพ่อ เบิ่ง แกงเนาะ นี่แซ่บสดร้อนๆเนาะ
เฮ้ย บ่ให้กินน้ำแล้วเนาะ
โอ้ พี่เป็นหายแท้
แกงแล้วเท่อีบักทูก็บักแลมโบกินเซ้ยโดดนี่นะ
เลี้ยงลูกให้เอาไปโผดเด้อลูก
โอ้บ่ให้กินเยอะสันให้กินเยอะ
<laughs> โอ
โอ้
ย้
ย
ให้แม่แกง
กี้กี้
อ้ายแม็ก
พา FC ไปเบิ่งหมอไอ้แม็กลมมันนั่นได้ไหม ไปเลยค่ะ
ได้ห้าบัง
แม่กันนะ คันแม่น
ใส่หมอยแม็กลมอันแม่ให้จังไดไอ้แม่ให้จังไดขึ้นมันคือหักลูก
แม่ยังเลย โบ๊ะโดด เลิกโดด
ไอ้แม็ก
แม่ย่ามึงสวย
ก็สวยเนี่ยผู้ใดพี่น้องเบิ่งไอ้แม็กอ้วนหลายย่างจนสะพานหัก เฮ็ดจังไดเอามันคือหัก
กำลัง
กำลังไปจ่ายประกัน
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเอา ใส่เฮ็ดจังไดเฮ็ดให้แม่เบิ่งกันน่ะมันคือหัก
ไม่ถึงบ่
แดงกับแม่
เออหลอด
แดง
กำลังสิจัดมันนะบ่จ่อยบัวเลย
เอามันเป็นหยังมันคือสิหักหึ
มันเปียก
แกให้น้องนะแม็กแกให้น้องนะลูก
นี่เลยแม่นี่มันเปียก
เอามันหนาอยู่เด้พี่น้องอันนี้มันถือฝนบ่ได้บ่หรือจังใด
มันถือฝน
ผู้ใดเคยอันเฮ็ดเคยมีประสบการณ์ที่สร้างมาแล้วหลายๆปีจังซี่นะมันทนบ่พี่น้องอันนี้ มึงเนี่ยก็นึกว่ามันสิทนเด้มันหนาดีคักเด้
มันเปียก คุณเด้
จับเกียตัวบ่แม่นอันหน้า
มันหนักมันหนัก
จะอันนั้นตกลงไปแล้ว
อยู่ย่างมาก ใส่ขาบาดอยู่บ่ละอ้วนใส่มาเบิ่ง เอ้ยขาจนบาดพี่น้องจับเกียตัวบ่แม่นอันแม่ยุ่ยย่างมาคันแม่ยุ่ยย่างมาเอ้ย
คุณเด้ ร่างมันแดงเบิดอ่ะ พี่แม่นั่ง
มันเป็นน้ำหยังว่ามันตากฝนบ่เฮ้ยพี่น้องผู้ใดหูคอมเมนต์มาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
มันตากฝนจังหวะมันเปียก
เอ้ยเบิ่งติล่ะ สะพานอันนี้เด้อพี่น้องมองต่อมองนี้นะนี่ย่างไปนี่ คันแม่นนี่ลุย
พอนั่น
คันแม่นนี่ลุยย่างมาสิเป็นจั่งใด
บ่ฮัก
โอ้ยบ่อยากคิดสภาพ
นี่บ่บอกนึงบ่ได้นักซ้ำแล้ว
เจ้าของอ้วนติล่ะจังว่ามันหนักจังว่ามันหัก อุ้ยชมวิวชมวิวนะคะ บรรยากาศดีดีฝนกำลังตกพี่น้องฝนใกล้จะตกแล้วครับ อหย่างลูก เย้ยเบิ่ง
เนี่ยระบ้านแตก
พี่น้องเบิ่ง เงือดคัก มันหนาคักเด่นเป็นหยังมันคือหักมันเป็นน้ำมันตากฝนบ่คือพี่น้อง
ดูเดี๋ยวตากฝนนี่
ตากฝนหรือจั่งใดบ่แหน่กลางคักกลางแหน่ใครตัวบ่แม่นนี่ลุยย่างมา
เนี่ย แตก
มันเป็นหยังคือหักคือ มันถือฝนบ่ได้บ่ น่าจะเป็นแต่มันถือฝนแล้วพี่น้องมันก็เลยผุเนาะ
น่ะไม่ว่าเรียกแล้วว่ามันถือฝน
แต่ว่ามันแข็งอยู่เดะมันบ่เป็นตาหักเดะ
มันข้างนักก็เรายังมากดูบ่เลย
แต่ว่ามันแข็งบ่เป็นตาหักเดะพี่น้องพูดถึงว่า ไอ้แม่เฮ็ดจั่งใดก็ลูกฮ่ำโลดบ่
เพิ่มลงไปไก่
โว้ ยล้มเลยบ่ลูกฮ่ำเลยบ่
มาสิละมาสิละกำลังสิจัดโดนท่านนะบ่จ่อย
มันการเขียนไม่มั่นใจ
โอ้ยก็เฮโลดบ่ลูก
แต่กันยินอยู่ได้ไอ้
สวนบัวสวนบัวแม่ยุ้ย เขาให้นี่ก็บ่ได้เฮ็ดนานะคะทงนี่คือบ่ได้เฮ็ดนาเลยนี่ลุยจะปลูกหญ้าแล้วก็เอาไว้เลี้ยงงัวเบิดเลยนะคะชมบรรยากาศค่ะไปล้างเห็ดบานมาลูก แม่หมอนกับพี่มากกี้ไปล้างเห็ดค่ะ มากกี้มา
อยู่ยุ่งเลย
เร็วๆลูกเร็ว
จะไปแล้วโต
มันเฮ้ยมันจะโตลงไปหามันหลมหนูอยู่ด้วยนั่น ไปลูกไปล้างเห็ดช่วยคุณยายค่ะโอ้ย แม่อุ้มมาน้องให้ด้วยลูก
ง่วงเอาไป
อุ้มมาน้องมันเจือนมันเจือนอุ้มเอาน้องบ่ยางเด้น้องเปียก ไปลูกไปไปล้างเห็ดช่วยคุณยาย เนี่ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ยบักฮู ฮงพี่น้องบักฮู ไปแม่ล้างเห็ดช่วยคุณยายแม่ มาเร็วๆโอ้พี่ป้ายิงอย่างได้หลายเลยเด้นี่ อุ้ยพี่น้องเบิ่งเห็ดเพิง เห็ดเพิงมันขมอยู่บ่ยายนี่ เขาเอิ้นเห็ดเจ้าเอิ้นเห็ดเพิงหยังนี่
แม่
เพิงแง่
เผือกกาแฟให้เผือกกาแฟ
เอากระยางมาพี่ลูก
เปิดประตูให้มันยางลัด
โอ้
เปิดประตูให้มัน
มาหัน
พี่น้องเบิ่ง
ยางมา
เปียก
เห็ดปวก
แม่ ไม่มันบอกว่า
เห็ดปวกไง
จะว่ายังกับยาย
น่าแกงแซ่บครับ
จะว่ายังก่อน
เห็ดปวกไงจ้าเห็ดใครค่ะ
บ่ทันได้ยังก่อนจะว่า
เห็ดไข่ปีกจำเจียวเนาะ จะแกงแซ่บครับล่ะ นิ้วเขาบ่ <laughs> ที่เบียปากกันยา สาวเก็บเห็ดตัวนี้
ส่วน
นี่ยังลูก เดี๋ยวด่ากันที่ ว้าย
ว้าย เกินปุยมุ้ย
แกงแกงแกง
เอกหน่อยก่อยขีตาไม้พี่น้องเอ้ยหมูจักภาษาอย่าง
ขอบคุณอีสวยพี่น้อง
โอ้ยออกไปแล้วโอ้ยออกแล้วเอาคนแม่ลูก
ยายยิ้มแล้วก็ได้เหลือตา
มาแม่เก็บเก็บไอ้ลูกเก็บเก็บมานี่เร็วเร็วเร็ว
กล้วยกันนะกล้วยเป็นทางแจกันนะ เออกล้วยหันเป็นทางเออบ่ให้มันลงใส่กันนะเออนั่นน่ะเร็วเร็วมาทัน
เร็วลูกเร็วฝนมาเร็ว เออเออเออไปเร็วลูก
บอกให้มันเที่ยงตี
หนูน่ะเฮ็ดแบบไอ้นั่น
วี
หนูก็ถือไปแต่ละซุ่มนั่น ถือไปลูกถือไปถือไปเร็วๆไปเร็วๆฝนมาเร็วฝนมาเร็วเอาเขาเข้ามาเขาเข้าพูดมาไปในเฮียเท่าบุญลูก ความสุขของบ้านสวนนะคะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศบ้านสวนดีดี อันน้ำกันไหลลงมานี่ท่วมองค์ปู่เบิดล่ะสิมาตักออกเพิ่นสิให้ตักออกอยู่บ่คือจั่งใดล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันอันซื้อห้องลิ้นพอดีนะคะนี่ก็ลงมานี่พอดีเลย ก็เลยมาอั่น เนี่ย อิหยังนี่ โอ้ยเอาออกบ่ได้ซ้ำเดี๋ยวเดี๋ยว หญ้าตกลงมาพี่น้อง น้ำก็ไหลหลาย ต้นไม้สวยมากนะคะหน้าฝนต้นไม้ก็จะเขียวดีขึ้นอย่างนี้พี่น้องเลย บรรยากาศบ้านสวนดีเรอเรอประเสริฐศรีนะคะเอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพามาชมบรรยากาศบ้านสวนพามาเบิ่งเห็ดเจ๊หญิงเราไปเก็บเห็ดหมานนะคะมื้อนี้หมานมากเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องมาร์กี้ ชาแนลด้วยนะคะคลิปนี้เอาไว้สำหรับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่างลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะไหนค่ะ สวัสดีค่ะ